สวัสดีวันที่ สามสิบ กันยานะคะ วันสุดท้ายของเดือนกันยานะคะการ์ตูนก็จะมาเสิร์ฟความสุข สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ สีเทาแลมโบ ให้กับครอบครัวคุณสุจินต์นะคะการ์ตูนขอให้พี่สุจินต์และครอบครัวนะคะ ใช้รถคันนี้นะคะ เป็นรถค้ำคูณนะคะ รวยรวยรวยนะคะ เดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวอีซูซุแสงหงส์ฉะเชิงเทรานะคะ และขอบคุณครอบครัวพี่สุจินต์นะคะ ที่ไว้ใจให้การ์ตูนดูแลเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ตูนทำอะไรค่ะ ตกบกพร่องตรงไหนนะคะ พี่สุจินต์ก็สามารถบอกตูนได้นะคะ ตูนจะได้ไปปรับปรุงแก้ไขนะคะการ์ตูนยินดีบริการมากๆเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแสงหงส์ฉะเชิงเทราค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ